ไปแล้ววันที่สามสิบพลาดเนี่ย
แม่ แม่
นี่ได้อีนี่อีนี่
มื้อนี้ให้ยังกิน
ฮะ
มื้อนี้ให้ยังกิน
ออมค่ะออมออมค่ะ
นี่ละอี
บอกว่าเฮ็ดพริกเกลือมานำ
ดูแม่เพนตำส้มตำกันนะ
ว่าอันนี้หมดเอามาจากบ้านมัน
มามาค่ะตำมะฮุง ตำมะฮุงจะใส่เส้นด้วยนะคะ
ไม่ใช่อันลาดบาคันผู้ใดบอกห่วงมาก
แซ่บหัวหลกบายแม่เพน
คันสิเอาบอกห่วงมาให้หมอลำนี่ต้องเฮ็ด
แก้วมานั่ง
แก้วมาพร้อม เพราะว่ามัน
บะสันอยู่นี่มันเปียก เหมือดเดียว
กินแม่ของหวานๆน่ะนะนาจังจะได้หวานคือผู้หญิง
อุ้ย
โอ้
นี่เราบางกูสิว่าได้กินหยังน้ำหมู
บ่แม่นเต้นผู้หญิงน่ะนะคือผู้ชาย
น่าอร่อยไหม
มึงก็ไปเต้นผีนะลูกเด้อเต้นตรงนี้เด้อ
ครับครับครับเรียบร้อยแล้วทางนี้
หมดไปหลายหลาย อยู่น้ำฉัน
อหย่าง
แม่เพี้ยได้อย่างจ้า
ของหวาน
ตำมะฮุงค่ะ
สุดเลย
เอาขึ้นไปขาดตัวละเนาะ
ใส่น้ำแข็งไว้แล้ว
ดูหน้าบ่
กินเย็นเย็น เลยตอนนี้ถูกเบอร์
แม่รัดแม่เพชรใส่ผงชูรสหลายบ่
มาจาก
ฝากช่องหน่อยแซมี่
โอ้ยลืมเบิ่งตัวหลับวังหัน
ยืนคุ้มอยู่คักๆกระไร
ฝากช่องด้วยนะคะแซมมี่ Channel ค่ะคนติดตามห้าร้อยแล้วค่ะ
ปีอันข้าบัวอันเห็นอันพระเอกหมดถือถุงบอกม่วงมากกำลัง
ใกล้แล้วใกล้ถึงความสำเร็จแล้ว
แนมอยู่ว่าเมียนพี่เกลือมานำบ่
เอามือขึ้นสัน
บาดเนียนไม่ใช่เพชรก็เลยลอยใจแบบ
เมื่อนี้มีหอด ขนมจีน
จ้า
ผงชูรสตอนนั้นเลย
แต่กระเจเบิดแล้วครับ
ใส่บัตรเผลอเนาะ
ว่า
อืมเล่นบัตรเพอแหม่
เออ นี่คือยืนคุ้มโดยตรงเลยพี่น้อง ยืนคุ้มบา ห้ามใส่ผงชูรสเยอะ เวลาคนเป็นห่วง
ท้องฟ้าปลอดปลอดโปร่งนะครับวันนี้
ต้องให้น้อย
ไอ้ยะ
ชิมกันซื้อได้กินว่าแต่ข้างนอกกันกินอ๋อบอกว่าผงชูรส
เป็นไงแม่
ว่าผงชูรสแล้วสิวางสิเลย
แซ่บ
แซ่บย้อนผงชูรสหรือย้อนหยัง
แม่น
<laughs>
เขาใส่ใจ
ช่วงนี้ก็
ใส่ใจเหรอแม่
ช่วงนี้ก็กินน้ำมะขามเปียกไปก่อนนะคะ
ช่วงนี้กินน้ำมะขามเปียกไปก่อนเพราะว่ามะนาวมันแรง
แพงมากเลยครับกินหน่วยละสิบบาทเขาก็มาซื้อ
อืม
เราบอกในผู้หนึ่งต่ำโคกนึงมันใจหน่อยหนึ่ง
วันนี้ทำการแสดงที่บ้านอี่หล่ำตำบลอี่หล่ำอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัด
มี เออจ้าจ้า
ศรีสะเกษนะครับ
มีอยู่
บรรยากาศวันนี้ท้องฟ้าปลอดโปร่งนะครับ
โอ้ยละลาย จานเดียวกัน
อยู่นานี่ซีนอยู่นาเนี่ยครับ พี่น้องถึงสีถึงกาอะไรก็ให้ที่หลายคำถึงกาได้เด้
อืมอืม อืม
มันจะเอาสดถ้าจะเอาสดเนี่ย
ของหวานพี่ฝน
หวานอย่าง
ของหวานรอดช่องใส่แช่น้ำแข็งพร้อมตอนนี้มาเลย
ได้ละมาแล้วบ่ ของหวานมาแล้วบ่
มาแล้ว
กินของหวานแล้ว
ตอนนี้พี่ๆน้องๆแดนเซอร์ก็จัดของ เพื่อทำการแสดงตอนเย็นแล้วนะครับ บ๊ายบายนะครับฝากติดตามช่อง YouTube ด้วยนะครับ